ยำข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีพริกสดซอยเนาะจ้ะหอมแดงจ้ะ แล้วก็หอมซี่ หอมเปรย์จ้ะแล้วก็ บักเขือเทศเนาะจ้ะ ติดตามด้วยบักนาวว่าสันมะนาวแล้วก็ หมูยอค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาทูทอดเนาะจ้ะแกะให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงที่สิเอาใส่เนาะจ้ะ เฮาก็หั่นเตรียมพร้อมใส่ถาดใส่จานไว้พร้อมสิปรุงเนาะจ้ะพี่น้องเอาบัดนี้มาปรุงกันเลยเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ติดตามโดยน้ำปลาร้าตวงตวงนงนงค่ะพี่น้อง อ่าน้ำตาลทรายจ้ะพี่น้องสิเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อแล้วแต่เฮามักสิใส่แบบใดแล้วก็ชูรสจ้ะ บักนาวบีบลงไปค่ะ ยายนางบ่มักเปรี้ยวก็เลยใส่สองชิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้มักเปรี้ยวก็ใส่ได้หลายชิ้นก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วก็คนคนโคเล่โคเล่พี่น้องจ๋าให้มัน คลุกเข้าให้มันเข้ากันให้น้ำตาลเพิ่นละลายเนาะค่ะพี่น้องเอาซีมเบิ่งเป็นจั่งใดเนาะยายนาง ใส่ได้อยู่ว่าซั่นก็เอาเส้นข้าวปุ้นใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ใส่หลายๆย่านแต่บ่อิ่มพี่น้อง เอาพริกป่นใส่ลงไปอีก เนาะจ้ะ แล้วก็ ผักที่เฮาเตรียมเฮาซอยไว้นั่นล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปอะไรอร่อยก็ซอยลงซอยลงว่าซั่นซอยลงไปซอยลงไปเอาใส่ให้เบิดเลยเด้อพี่น้องจ๋าพูน กองอยู่เต็มถ้วยเต็มกะละมังมันคือเป็นตาแซ่บเด้ออ้าวบาดนี้ก็คนโคเล่โคเล่คลุกเข้าให้มันเข้ากันปู๊ด พี่น้อง คนมักเส้นเนาะจ้ะอ้าวคลุกเข้าแล้วก็มาซีมเบิงอ้าวแซ่บแล้วว่าซ่านเอาขึ้นมาเบิงให้พี่น้องใกล้ๆให้พี่น้องเพิ่นเบิงไกลๆเป็นจังไดเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมาจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้องพูนน่ะเส้นยาวเป็นกิโลเพิ่นจะเป็นมักหลายแบบนี้อะไรที่เป็นเส้นๆเนาะมาเด้อจ้ะพี่น้องมากินยำข้าวปุ้นแซ่บๆจ้า
สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำข้าวปุ้นว่าซ่านพี่น้องจ๋า ยำข้าวปุ้นใส่หมูยอแล้วก็ปลาทูทอดเนาะพี่น้องผักก็มีผักกาดจ้ะแล้วก็มีไอ้ แตงกวามีแครอทมีแคบหมูมากินนำพี่น้องมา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 กินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตใส่ทั้งมือใส่ทั้งส้อมเด้อพี่น้องพี่น้องจ๋า <laughs> มามาจ้ะพี่น้องว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มากินยำข้าวปุ้นแซ่บๆจ้ะ อืม เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เพราะว่าใส่ทั้งพริกป่นใส่ทั้งพริกสด โดนๆกินเทื่อกับแซ่บพี่น้อง ปลาทูจ้ะ พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ